พระนางต่างวัยฟินกระแทกใจคนดู ในปี สอง ปีที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าพล็อตละครไทยนอกจากดราม่าเขาน้ำตา ละครบู๊หรือแนวแฟนตาซีแล้ว อีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจมงลงที่พล็อตเรื่องแนวรักต่างวัย และตอนนี้ก็เริ่มปักหมุดเสิร์ฟสู่สายตาแฟนจอแก้ว แต่สิ่งที่เห็นกันได้ชัดๆนั้น ทางสถานีจะส่งนางเอกตัวแม่มารับหน้าที่เจ๊ดันให้พระเอกรุ่นน้องซึ่งมีหลายๆคู่ถูกอกถูกใจแฟนๆเป็นอย่างมาก วันนี้ทางดาราเดลี่คัดพระนางต่างวัยห้าคู่มาฝากแฟนๆ จะชอบคู่ไหนก็ตามมากดไลค์กันได้เลย เริ่มต้นคู่แรกในละครเรื่องขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ เมื่อคว้าแอปทักษะอ่อน ร่วมงานกับพระเอกหล่อปากแดงต่อธนภพ แจ้งเกิดคู่จิ้นฟินเวอร์จนแฟนๆลุ้นให้มีภาคสองด้านละครสุดฮิตอุ้มรักเกมลวง คว้านางเอกตัวแม่กบสุวนันท์ประชันบทบาทเจดเจดพิพัฒน์เป็นครั้งแรก ก็ทำเอาคนดูฟินจิกหมอนกับเรื่องราวหมอเจดและคนไข้กฎชมน ต่อกันที่ให้รักพิพากษา การพบกันของนางเอกมากฝีมือเบลล่ารานี รับหน้าที่เจดันให้กับพระเอกใหม่แกะกล่องกองทัพพีค ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังสดสดร้อนๆละครแห่งปีกระเช้าสีดา การพบกันของนุ่นวรนุชและก๊อตจิรายุ ยิ่งทำเอาแฟนจอแก้วกรี๊ดกันหนักมาก อยากจะสิงร่างทั้งคู่ และที่กำลังลงจอให้ได้รับชมกันเร็วๆนี้ กะรัตรัก ผลงานของนางเอกตัวแม่แอนทองประสม และหนุ่มหน้าใสเจมส์จิรายุ แค่ทีเซอร์บอกเลยว่าน่าดูจริงๆ ใครว่าอายุเป็นเพียงตัวเลข นางเอกรุ่นพี่จะประกบคู่รุ่นน้องไม่ได้ บอกเลยว่าคิดผิด แต่ละคู่เคมีเต็มสิบเลยละค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube daradaily Official กันไว้นะคะ